สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ของใครหลายๆคนนะเนื่องจากว่าเดือนตุลาผมให้ชื่อว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายพอเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการ set up ใหม่นะครับ set up ชีวิต set up วิธีการดำเนินชีวิตหลากหลายรูปแบบของใครหลายๆคนโดยเฉพาะช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายนนะครับเนื่องจากว่ามีดาวพระพฤหัสเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์มีการย้ายราศี พระอังคารนะครับจะเดินหน้านะครับแล้วก็มีดาวพระเกตจะย้ายราศีเนี่ยตรงนี้จะเป็นการ set up นะให้จัดการเริ่มต้นใหม่ set up ใหม่จัดการนู่นนี่นั่นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่นะครับท่านใดที่อยากให้ดวงชะตาดีนะครับอยากให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ผมแนะนำนะครับให้ท่านสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาที่พวกเราเนี่ยนะครับจะต้องเคารพบูชาเพราะหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยครับท่านเป็นพระในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียนำพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ในดินแดนสุวรรณภูมินะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 235 นะครับฉะนั้นหลายท่านทีเดียวนะครับที่ได้ติดตามรายการของผมมาเนี่ยมาสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับแล้วชีวิตเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากหลายหลายท่านเลยทีเดียววันนี้นะครับผมอยากจะแนะนำให้ท่านนะครับมาร่วมงานประจำปีนะครับเป็นงานพิธีบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดร งานประจำปีที่ถ้ำวัวแดงนะครับจะจัดขึ้นทุกปีในวัน 15 ค่ำเดือน 1 ของทุกปีเลยปีนี้นะครับ2563เนี่ยจะตรงกับวันที่ 30 พฤศจิกายน จะมีคนนะครับคณะศิษย์หลวงปู่เทพผู้ศรัทธาหลวงปู่เทพโลกอุดรจะเดินทางกันไปที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นอย่างนี้เป็นประจำทุกปีเรียกว่าคนไปเยอะกันมากเป็นพันคนเลยใครที่ศรัทธาหลวงปู่เทพโลกอุดรยังไม่เคยเดินทางไปที่ถ้ำบัวแดงดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ แนะนำให้เดินทางไปกับผมได้นะครับไปกับคณะของอาจารย์กฤษณะเนี่ยนะครับผมจะพาเดินทางกันไปมีรถเดินทางกันไปเพื่อที่จะจัดสถานที่นะครับในเรื่องของที่นอนที่อยู่ยังไงนะครับเนี่ยเราไปช่วยงานหลวงปู่เทพกันถ้าเราเป็นศิษย์หลวงปู่ก็ไปร่วมงานกันนะครับตรงนี้ใครสนใจอยากจะไปร่วมงานประจำปีนี้ ติดต่อขอรายละเอียดได้ที่ Line @OpenDown นะครับ ดวงในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ลัคนาสถิตกรกฎประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ ลักษณะนิสัยของชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยนะครับเรียกว่าจะเป็นคนที่มีอารมณ์ละเอียดอ่อน จดจำรายละเอียดได้ดีบางคนอาจจะถูกมองว่าเป็นคนจุกจิกนะครับแต่ด้วยความที่ เป็นคนละเอียดอ่อนเนี่ยก็เลยเป็นคนที่มีจิตใจที่อบอ้อมอารีเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับจนบางครั้งเนี่ยอาจจะอ่อนไหวง่ายต่อสิ่งที่มากระทบนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความประหยัดมัธยัสถ์รู้จักใช้เงินได้ดีนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเชื่อว่าชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ย จิตใจจะจดจ่ออยู่กับงานนะบางคนรองานบางคนเตรียมจัดการปัญหาในงานบางคนมีความกังวลในงานนะครับ หลังกลางเดือนไปจะมีข่าวดีนะครับหลังกลางเดือนนะครับจะมีข่าวดี ในเรื่องของการเงิน เจ้าเรือนการเงินก็คือพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์เนี่ย เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วพอวันที่16พฤศจิกาจะย้ายไปอยู่ตรงนี้นะครับย้ายไปอยู่ที่เรือนปุตตะนะ เชื่อว่าในเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาสถิตกรกฎเนี่ยจะมีรายจ่ายเยอะหน่อย รายจ่ายกับตนเองรายจ่ายกับครอบครัวนะครับรายจ่ายต่างๆมากมายฉะนั้นในเดือนนี้ให้วางแผนให้ดีนะบางคนที่มีลูกก็ต้องมีรายจ่ายเรื่องลูกรายจ่ายพ่อแม่รายจ่ายตัวเองอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวค่าประกันชีวิตมาแล้วค่าประกันรถค่าประกันของพ่อแม่ของลูกอะไรเนี่ยในเดือนนี้มันจะวุ่นหน่อยในเรื่องของรายจ่ายฉะนั้นให้วางแผนนะครับวางแผนการเงินให้ดีเลยนะแต่โชคดีก็คือเดี๋ยวจะมี โชคลาภเข้ามาด้วยนะใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็อย่าลืมละกันนะครึ่งหลังไปตั้งแต่วันที่16เป็นต้นไปนี่ท่านมีโอกาสโดดเด่นมากนะครับแล้วก็ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับจะย้ายวันที่14ฉะนั้น รอบวันที่16การเงินท่านจะดีขึ้น มีคำว่าโชคเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคซื้อตัวเลขอย่างเดียวนะคำว่าโชคทางการเงินก็โชคดีจังเลยโอ้โหเพื่อนเอาเงินมาคืนโชคดีจังเลยมีคนมาร่วมลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นท่านก็วางแผนการเงินให้ดีแล้วการลงทุนต่างๆก็มีโอกาสนะครับเกิดขึ้นได้ดีด้วยนะครับท่านต้องรออย่างนี้นะถ้าใครจะชวนลงทุนชวนทำอะไรรอวันที่16พฤศจิกาเป็นต้นไปค่อยเริ่มต้นนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ เจ้าเรือนการงานก็คือพังคารที่เดินถอยหลังมานานเนี่ยนะตั้งแต่เดือนกันยาเลยเนี่ยผมถึงบอกว่าบางท่านอาจจะกังวลเรื่องงานเบื่อในงานหรืออยากย้ายงานจดจ่อจิตใจอยู่กับงาน เดือนพฤศจิกายนนี้มีข่าวดีนะครับมีข่าวดียังไงพระพฤหัสจะย้ายกลางเดือน ใครอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงาน ท่านเปลี่ยนเลยนะล่อนใบสมัครตั้งแต่14พฤศจิกายนเป็นต้นไปหรือใครที่รอเรียกตัวอยู่ไปสัมภาษณ์มาแล้วรอเขาเรียก หลัง14พฤศจิกามีโอกาสได้รับการเรียกตัวมีโอกาสได้รับเรียกสัมภาษณ์หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงงานอะไรเปลี่ยนหน้าที่ท่านจัดเลยหลัง14พฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับก็จะโดดเด่นมากขึ้นนะมีความสบายใจมากขึ้นมีคนให้รับ ให้ความเชื่อถือให้ความร่วมมือนะจากที่เบื่อเบื่อในงานเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมันจะเริ่มกระจุ่มกระชวยสนุกขึ้นนะเพื่อนที่เคยไม่ถูกกันก็จะดีขึ้นหันหน้าเข้าหากันช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะเพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยก็เป็นประธานแห่ง สุภเคราะห์นะครับแล้วก็จะมีการย้ายราศีนะครับพอมีการย้ายราศีก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในทิศทางที่ดีขึ้นนะ หนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นประสบการณ์ภาคปฏิบัติของผมที่ถ่ายทอดออกมานะครับโดยที่ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วได้เกิดนิมิตขึ้นมาในเรื่องของข้อธรรมต่างๆธรรมะปฏิบัตินะครับผมได้ถ่ายทอดทุกอย่างนะครับลงไปในหนังสือนี้นะครับโดยหนังสือนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บทสวดมนต์มีมนต์คาถามีธรรมะถามตอบนะครับรวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิฝึกสติฝึกเดินจงกรมนะครับตรงนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมแจกฟรีทั้งหมดนะครับฉะนั้นท่านใดที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติสนใจในเรื่องของมนต์คาถาและการสวดมนต์ต่างๆนะครับขอรับได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากทำบุญร่วมจัดสร้างนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เดียวกันเลยคือ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับ ความรักนะครับในเรื่องความรักเนี่ยเจ้าเรือนความรักก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์ตอนนี้นะครับเดินหน้าเต็มกำลังในเรือนอรินะในเรือนอริเลยนะเนี่ยฉะนั้นคนมีคู่นะผมอยากให้ระมัดระวังในเรื่องของ บุคคลที่3จะทะเลาะกันได้นะเนี่ยเพราะว่าพระพุธพระศุกร์เข้ามาร่วมกันอีกนะตลอดทั้งเดือนเลยเพราะพระพุธเนี่ยย้ายราศีตั้งแต่วันที่4นะครับและก็อยู่ในเรือนศุกร์และพระศุกร์ย้ายเข้ามาอีกนะพระเสาร์ก็อยู่ในเรือนอริฉะนั้น อาจจะทำให้ มีบุคคลที่3เข้ามา อาจจะพูดให้ผิดใจ ฟังเพื่อนมากฟังไปฟังมาไม่ถูกใจไปถามถามปุ๊บอ้าวเข้าใจผิดทะเลาะนะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องบุคคลที่3ให้ดีนะในทุกๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแค่เรื่องพูดเรื่องนินทาหรือไปเจอเองเจอจริงๆอะไรเงี้ยนะส่วนในเรื่องของคนที่ไม่มีคู่นะครับคนที่ไม่มีคู่เนี่ยนะครับก็เดือนนี้เนี่ยอาจจะมีได้คุยได้สดชื่นขึ้นมาแต่อย่าเพิ่งไปตกลงเป็นแฟนกันเพราะว่าเจ้าเรือนความรักก็ยังเป็นอริอยู่นะครับยังไม่ค่อยถูกอกถูกใจมีดาวพระเกตย้ายเข้ามาปลายเดือนก็ยังไม่ถูกอกถูกใจนะครับก็ไม่ต้องไปตกลงเป็นแฟนกัน ในเรื่องสุขภาพนะสุขภาพนะครับให้ระมัดระวังในเรื่อง โรคปอด นะทางเดินหายใจ คืออากาศหนาวแล้วอากาศเปลี่ยนแปลงก็ระมัดระวังกันเอาไว้นะครับมันก็ระวังก็ดีกว่าเจ็บป่วยนะพักผ่อนให้เพียงพอใครที่ไม่ได้เจ็บป่วยเลย ก็รักษาสุขภาพเป็นเรื่องปกตินะครับรักษาสุขภาพของตัวเราเนี่ยแหละพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบนะครับอย่างเงี้ยก็รักษาสุขภาพกัน ในเรื่องของเลขมงคลนะครับผมเตรียมความเป็นมงคลเอาไว้ให้ตลอดทั้งเดือนท่านสามารถนำไปใช้ตัวเลขนี้เนี่ยนำไปใช้อะไรก็ได้ที่เป็นความมงคลกับตัวเราส่วนท่านใดที่ชอบเรื่องโชคลาภท่านสามารถนำไปเสี่ยงโชคไปซื้อตัวเลขอย่างนี้ได้ด้วยนะครับถ้าท่านจะไปซื้อถ้าไม่รู้จะสรุปยังไงท่านไปดู3รายการในช่องของผมก็คือวิเคราะห์ดวงดาวดวงดาวเขย่าโชคแล้วก็โชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนนะครับส่วนท่านใดที่เคารพศรัทธา หลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นศิษย์หลวงปู่หรือเป็นผู้ศรัทธาในหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาและเป็นพระอรหันต์ด้านโชคลาภโภคทรัพย์และสุขภาพจะมีการจัดงานประจำปีนะครับ15ค่ำเดือน1ของทุกปีที่ถ้ำบัวแดงใครยังไม่เคยเดินทางไปถ้ำบัวแดงยังไม่เคยเดินทางไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับมาขอพรหลวงปู่เทพโลกอุดรมางานประจำปีนะครับจะจัดขึ้นในวันที่30พฤศจิกายนนี้ ผมจะจัดคณะกันไปนะครับท่านใดอยากจะไปสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรเพราะงานนี้งานใหญ่ประจำปี1ปีจัดครั้งเดียวคนมาเป็นพันนะครับถ้าไปกับคณะของอาจารย์กฤษณะเนี่ยผมจะดูแลเรื่องสถานที่พักเรื่องที่อยู่ที่กินอะไรต่างๆนานาท่านไม่ต้องขับรถไปเราจะจัดรถไปด้วยกันนะครับใครที่อยากจะไปด้วยกันนะครับสะดวกสบายไปสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับติดต่อที่ Line @OpenDown เลยนะครับจะมีรายละเอียดส่งไปให้นะครับ ตัวเลขนะครับ 6413 ระวัง 5 ส่วนท่านใดที่อยากจะให้ดวงปังๆตลอดเวลาตลอดทั้งเดือนนะครับ ไปชมปรับดวงเสริมชะตากันเลยครับ รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ลัคนาสถิตกรกฎนะครับ
ทำยังไงครับอาจารย์
ให้ถวาย หนังสือธรรมะ หรือการให้ธรรมะเป็นทาน
ครับ
ชวนคนปฏิบัติธรรมชวนคนทำบุญชวนคนปฏิบัติสมาธิชวนคนปฏิบัติบูชาอย่างเงี้ยนะครับปฏิบัติบูชามีอะไรบ้างแบงค์
ครับ ครับปฏิบัติบูชาก็อย่างที่สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับมีการสวดมนต์เนาะทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็การนั่งสมาธิต่างๆครับ
เดินจงกรมนะครับใครที่
อืม
ค่ะ
มีหนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะก็จะมีรูปพี่หน่อยเดินจงกรมนำเดินจงกรม
ค่ะ เดินจงกรมแล้วก็มีของเรานะคะจะมีอ่านพระไตรปิฎกด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นการ
นับนิ้วก็มี เนี่ยแหละ ปฏิบัติบูชาทั้งสิ้นเลยนะครับเนี่ยให้ทำอย่างนี้
ปฏิบัติบูชาทั้งสิ้น แม้กระทั่งแชร์นะคะแชร์เพจสิ่งดีๆนะคะในเพจของเราเกี่ยวกับธรรมะ
นี่แหละ เนี่ยเป็นการให้ธรรมะเป็นทานนะ
ก็ถือว่าเป็น ใช่
ครับ
ท่านใดที่ไม่เคยดูเลยหรือเพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมมาติดตามกันให้ตลอดเพราะว่าการปรับดวงเสริมชะตาเนี่ยจะมีให้ทุกเดือนเลยดูดวงรายเดือนแล้วดูรายสัปดาห์แล้วก็มาดูวิธีปรับดวงด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ทาง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมและทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
แล้วก็เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วย
แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันใน LINE Open Chat นะคะเกี่ยวกับธรรมะการปฏิบัตินะคะก็แล้วก็เกี่ยวกับสำหรับท่านที่อยากทำธุรกิจนะคะก็สามารถมาพูดคุยกันได้ค่ะหรือว่าท่านใดนะคะอยากทราบลัคนานะคะก็สามารถแอดไลน์ไปที่ @opendown สอบถามลัคนากันได้ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ